อ่า ก็เป็น สอง พาย r กำลังสอง อันนี้คือผิวของเอ่อวงกลมเนาะบนล่างนะฮะฝาบนล่างแล้วก็บวกด้วย สอง พาย r แล้วก็ h อันนี้คือสี่เหลี่ยมนะครับ เอ่อ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็คูณกับหกแต่ว่าต้องไม่ใช้หกต้องใช้สามถูกปะ สามยกกำลังสอง แล้วก็บวกด้วยสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณสามแล้วก็ความสูงคือสิบห้านิ้วนะครับ คิดเลขนี้ออกมานะมา ขอกดเครื่องจะได้เร็วๆ สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณเก้าข้างหน้าได้ ห้าสิบหกจุดห้าสอง แล้วก็บวก ข้างหลัง ข้างหลังคือสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณสามคูณสิบห้าข้างหลังคือ สองแปดสองจุดหก เอาสองอันนี้มาบวกกัน ห้าสิบหก จุดห้าสอง ก็เป็น สามสามเก้าจุดหนึ่งสอง ตรงกันไหมครับ
ตรงครับ
เยี่ยมฮะ โอเค
ตารางนิ้วครับ
อ่ะ นิ้ว ขอโทษที <laughs> ขอบคุณครับ ที่ไม่ได้ดู ตารางนิ้ว เก่งมาก เยี่ยมฮะ อืม